โลโล ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหม พูดไปเรื่อยๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ให้พูดอะไรอ่ะ ร้องเพลงไหม โอ้ <laughs> มีใครเงินเดือนเหลือมั่ง สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเสนอวิสัยทัศน์ พูดไปเรื่อยๆ เทสโลโล พรุ่งนี้จะมีผู้เสนอวิสัยทัศน์สองท่าน ท่านแรก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดำรงชัยโสกันทัศน์ ไม่มีค่ะ คนที่สองอาจารย์ด็อกเตอร์ราเชนดวงศรี ไม่มีพศโอ้ยสับสน สับสนเพราะพี่เอค่ะล่ะ พรุ่งนี้เริ่ม9 โมงนะคะ เสนอวิสัยทัศน์15 นาที ถามตอบ 5 นาที แม่หนูจันจะถามอะไรไหมคะ ใครจะได้ คณบดี ตอนนี้ก็เป็นท่านภาสกรไปก่อน <laughs> ให้เป็นท่านรองภาสกรไปก่อน วันนี้จะมาเสนอวิสัยทัศน์การบริหารคณะ ฮะ เก้าอี้พอไหม พอค่ะ เท่านี้ก็พอ พอแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะฟังถ่ายทอดสดจากบ้าน โอ้ จากมือถือ ก็จัดสวยเนาะ ห่างกันดีเนาะ สวัสดีค่ะพี่อิ๋ว มาฟังน้องโอ้เสนอวิสัยทัศน์หน่อยค่ะ เขาบอกให้ลองไหม เขาบอกให้พูดไปเรื่อยๆ <laughs> โลเทส ได้ยินชัดไหมคะ ไม่ได้ยินหูตึง เออ ลืมหลอดมา ต้องไปซื้อขนมไหมพี่ว่าต้องไปซื้อขนม เออ จัดต่อเลย จัดเหมือนวันนั้นน่ะ จักว่างจึงใดบูมือนั้น ผู้ส่งเหลือหลงมองเบิด เอ้าผมนั่งตรงไหนหนีคนวะ เอ้าข้าวก่อนผมนั่งตรงนู้นนี่ ถามอะไรคะ มีข้าวกล่องค่ะ สั่งข้าวกล่องแล้วก็มีเบรกเช้านะคะ เบรกเช้าอร่อย ตอบได้ เบรกเช้าอร่อยมาก กาแฟเราสั่งมาจากเมืองนอก ปัง เออปาท่องโก๋โอ้ยจะไปได้ไหมเนาะ โอ้ก็อยากซื้ออยู่นะพี่ปาท่องโก๋ เจริญศรีมันทำถนนนั่น เอาบ้านโอ้อยู่เจริญศรีเนาะ ตรงไหนร้านปาท่องโก๋ไหน เมื่อวานนี้เขาปิดแยกเจริญศรีนะคิดดู พี่มาได้ยังไงวะ ตรงไหน เอาคนวารินตัวนี้ <laughs> คือกันตัวนี้ คนวารินนี่มาสายเนอะช่วงนี้มาเช้าใช่ไหมพี่ ว่า ซ่องคือลองผ่านเลยค่ะผมนะ มือถือนี่ ถ้าดูมือถือมาลองพลาดเลย เอาเหรอ พรุ่งนี้ ขอโทษค่ะ ทดสอบสัญญาณ มีใครเปิดอ่านไหม โดนไล่ออกไหมพรุ่งนี้ เงาหัวไม่เหลือ เฮ้ยทำไมไม่บอกวะ เออ นี่ตัวปลอม พอดีเมายาแก้แพ้ โลโล สวัสดีค่ะ ได้ยินชัดไหม ได้ยินชัดไหม เสียงดีเนาะ
ไปตรงบ้านเกษตรตรงนี้ซอยบ้านเกษตรเข้าไป